อันนี้ก็เขตบริเวณ Viharn Sian นะคะทุกคน เดี๋ยวให้ดู Viharn Sian Viharn Sian นี้ก็อยู่ใกล้ๆกันกับเมื่อกี้เราไปเขาชีจันมาเขาตรงโน้นนะคะ ตรงนี้ก็คือ Viharn Sian นะคะ ในเขตของวัดญาณสังวรารามวรมหาวิหารเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราไปพาเพื่อนๆไปดู Viharn Sian ก่อน หลังจากนั้นเดี๋ยวเราไป ไปปล่อยปลากันนะคะ ให้อาหารปลานะคะ ซึ่งอยู่บริเวณฝั่งนี้ค่ะ นะคะ ตรงฝั่งนี้ก็จะเป็นอาหารปลานะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่ที่ดูคลิปนี้นะ เดี๋ยวหญิงจะแนบ แนบการ์ดของ Viharn Sian นะคะทำวิดีโอไว้หลายหลายวิดีโอมากพอสมควรนะคะ ที่ทำเกี่ยวกับประวัติ ประวัติของ Viharn Sian นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไป ถ่ายกันใหม่แล้วก็ไปดูกัน นี่คือ Viharn Sian นะคะ อยู่ในเขตของวัดญาณสังวรารามวรมหาวิหารเช่นกันค่ะ นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ เคยเข้ามาดูแล้วนะคะ ในคลิปเดี๋ยวแนบแนบให้ดูนะคะ ว่าหญิงเคยมาหลายครั้งแล้วนะคะ แล้วก็ เอาบรรยากาศให้เพื่อนๆดูค่ะ บริเวณข้างในค่ะ สวยงามมากๆนี่คือ Viharn Sian นะคะ Viharn Sian เกี่ยวกับประวัติ Viharn Sian นะคะเคยลงให้ดูแล้วนะคะ สำหรับทุกคนที่ต้องการทราบเกี่ยวกับ Viharn Sian นะคะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังคร่าวๆนะคะทีหลังนะคะนี่ก็คือบรรยากาศต่างๆนะคะที่ เอามาฝากทุกคนนะคะ Viharn Sian คือสวยมากๆค่ะตรงนี้ก็จะเป็น เครื่องสำริดนะคะ ที่เป็น สำริดนะคะ เป็นสำริดค่ะแล้วก็ ลักษณะสถาปัตยกรรมสวยงามเป็นแบบทรงจีนนะคะ นี่เลยนะคะเอาบรรยากาศให้ทุกคนดูใหญ่มากๆค่ะแล้วก็กว้างขวางมากๆเลยนะ นี่ก็คือ อาคารอเนกกุศลศาลานะคะ แล้วก็ผู้ก่อตั้งนะคะนั่นก็คืออาจารย์ก่อเกียรตินะคะ ตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศสวยงามวิจิตรมากๆเลยค่ะ นะคะ ตรงนี้ก็คืออาคารอเนกกุศลศาลานะคะ ผู้ก่อตั้งนะคะก็คือ อาจารย์กอบเกียรตินะคะ ข้างในเป็นสถาปัตยกรรมนะคะ ปูนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสำริดนะคะ คือสวยงาม
สวัสดีค่ะ
สวยงามวิจิตรมากๆเลยค่ะ เนี่ยนะคะ บรรยากาศสวยสุดๆค่ะ นะคะ ก็จะมีรูปปั้นเซียนต่างๆนะคะ พร้อมประวัตินะคะ นี่ก็จะมีประวัติ นะแล้วก็ ปั้นเซียนต่างๆนะคะ สวยงามวิจิตรอย่างที่เห็นค่ะ Viharn Sian นะคะ ก็ติดกันกับ วัดญาณสังวราราม วรมหาวิหารนะคะ บริเวณนี้นะคะ สวยงามมากๆค่ะ นี่คือบริเวณชั้นล่างนะคะ
ตื่นเต้นนะ
สวยงามวิจิตรการตาค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น เครื่อง ตามต่างๆนะคะ ของ ราชวงศ์ถัง ราชวงศ์ หมิง นะคะ แล้วก็จะมี ประวัตินะคะ เขียนไว้อย่างละเอียดค่ะ จะมีภาพวาดหายากมากๆแบบนี้นะคะ สวยงามมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตุ๊กตาปั้นฝั่งโน้นกันนะคะ ตรงบริเวณนี้เปิดบริการตั้งแต่เช้ายันห้าโมงครึ่งนะคะ ช่วงนี้ก็ห้าโมงเย็นนะคะ เราเหลือเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ สวยงามมากๆค่ะ นะ ตามปกติเขาจะเปิดไฟนะคะ แต่นี้ห้าโมงเย็นแล้วเขาน่าจะปิดนะคะ ข้างในนะคะจะเป็นปูนปั้นต่างๆ นะคะ อันนี้น่าจะเป็นไม่ใช่ปูนปั้นน่าจะเป็นเครื่องสำริดค่ะ นะคะ เป็นภาชนะลวดลายต่างๆ นะคะ สวยงามวิจิตรมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถ้ามีโอกาสนะคะมาเที่ยวชลบุรีนะคะ ก็ลองมาเที่ยวดูนะคะ บรรยากาศสวยๆนะคะกับ สิ่ง เหล่านี้นะคะตื่นตาตื่นใจแล้วก็ให้ความรู้นะคะ สำหรับผู้มาเยือนนะคะ ใช่ค่ะ ภายใน อาคารอเนกกุศลศาลานะคะก็จะมีทั้งหมด สามชั้นค่ะ นี่คือบรรยากาศภายในนะคะ สวยมาก
สวัสดีค่ะ
เป็นรูปปั้นเซียนต่างๆนะคะ
สวัสดีค่ะ
เรามาสายไปนะคะ เหลืออีกเวลาครึ่งชั่วโมงค่ะทุกคน เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นบนกันนะคะนี่บริเวณชั้นล่างเดี๋ยวเรามาดูชั้นล่างต่อนะคะ ขึ้นไปชั้นบนก่อน
สวัสดีทุกคนค่ะ
บริเวณชั้นบนนะคะเป็นบริเวณชั้นสองค่ะ
คนมาเยอะแยะเลย
ขึ้นบันไดฝั่งนี้นะคะ
ตื่นเต้นนะ
บริเวณชั้นสามนะคะก็จะเป็น ไหว้พระนะคะของ องค์พระพุทธชินราชค่ะ ภายในอาคารนะคะก็จะประดับด้วย ภาพถ่ายของ
สวัสดีค่ะ
สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ในการต่างๆนะคะ มองจากบริเวณชั้นสามนะคะก็จะเห็น บริเวณลานสำริดนะคะของเทพเซียนต่างๆบริเวณชั้นสองค่ะ นะคะแล้วก็รูปทรงของอาคาร จะเป็นลักษณะพระราชวังจีนนะคะ เป็นประติมากรรมจีนสวยงามวิจิตรการตาค่ะ สวยมากๆค่ะ ซึ่งจะเห็นวิวโดยรอบนะคะ บรรยากาศสวยมากๆค่ะ ซึ่งอยู่บริเวณใกล้ๆนะคะ ตรงนั้นก็สามารถปล่อยปลาได้นะ เป็นของ
ตื่นเต้นนะ
วัดญาณสังวรารามวรมหาวิหารค่ะ ซึ่งบริเวณนี้เป็นบริเวณชั้นสองนะคะ เดี๋ยวเราลงไป ชั้นสองกันค่ะ เที่ยวนะคะ แนะนำให้มาในช่วงเช้านะคะ เพราะว่าช่วงเย็นๆปิดบริการห้าโมงครึ่งนะคะ จริงๆห้าโมงเย็นเขาก็ปิดแล้วล่ะนะคะ แต่เมื่อกี้เจ้าหน้าที่บอกว่าให้เวลาครึ่งชั่วโมงค่ะ เป็นห้าโมงครึ่งนะคะ ตรงบริเวณชั้นสองนะคะ ตามปกติเขาจะเปิดไฟนะคะ จะสวยมากนะคะ ตรงนี้จะเป็นวิหารเซียนนะคะ ผู้ที่มาเยี่ยมเยือนนะคะ ก็สามารถ มาขอพรได้ค่ะ ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นสถาปัตยกรรมจีนทั้งหมดนะคะ
สวัสดีค่ะ
บริเวณด้านนอกก็จะเป็นลานกว้างขนาดใหญ่นะคะ เป็นปูนปั้นสำริดของเทพเซียนต่างๆค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพาดูบริเวณรอบนอกนะคะ สถาปัตยกรรมก็จะเป็นลักษณะของจีนนะคะ สวยงามค่ะ รูปทรง สำริดปั้น ตุ๊กตา ก็จะเป็นเหล่าเทพเซียนต่างๆในอริยบทต่างๆนะคะ หลากหลาย เทพเซียนต่างๆ สถาปัตยกรรมฝาผนังรวมถึงสีที่ใช้ ก็จะเป็นลักษณะของพระราชวังจีน รวมถึงหัวมังกรโบราณค่ะ
ตื่นเต้นนะ
สวยงามมากๆค่ะ ลักษณะของอาคารภายนอกก็อย่างที่เห็นค่ะ สวยงามวิจิตร บริเวณภายรอบนอกอาคารนะคะ มองจาก ภายนอกตรงลานของเซียน เทพเจ้าต่างๆก็จะเห็น อาคาร
สวัสดีค่ะ
เป็นลักษณะทรงจีน พระราชวังโบราณ สวยงามวิจิตรการตามากๆค่ะ รูปปั้นเทพเจ้าเซียนต่างๆ สวยงามวิจิตรการตา
ตื่นเต้นนะ
ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณของเหล่าเทพเซียนต่างๆปูนปั้น ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมที่ทำจากสำริดและก็สวยมากๆค่ะ บริเวณด้านนอกก็จะเป็นเทพเซียนต่างๆนะคะ ในอริยาบถต่างๆ รวมถึงหลวงจีนวัดเส้าหลิน ในการฝึกวิทยายุทธนะคะ แล้วก็จะมีเทพเจ้าซุนหงอคงเทพเจ้าหงอคง รวมถึงเทพเซียนต่างๆ บรรยากาศสวยงามสุดคำบรรยายค่ะสำหรับทริป Viharn Sian ในวันนี้นะคะ ก็เป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ ที่ได้กลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยที่ได้นำเพื่อนชาวต่างชาตินะคะ คุณอเล็กซานดรานะคะ กับภรรยานะ คุณอมรศรีนะคะ มาเที่ยวมาชม Pattaya วันนี้ก็หลายที่นะ แล้วก็มาเที่ยวชม Viharn Sian นะคะ ซึ่งเขาก็คุณอมรศรีเขาก็อยู่ที่ประเทศออสเตรียค่ะ เวียนนา แล้วก็อเล็กซานดราก็อยู่ที่เซอร์เบียนะคะ รวมถึงเพื่อนๆของเขาก็จะมาในเร็ววันนี้ ถ้าเกิดมีโอกาสก็
ตื่นเต้นนะ
คงจะได้พาเพื่อนเข้ามานะคะ ก็แนะนำจังหวัดชลบุรีของเราให้เขารู้จัก ขอบคุณทุกคนที่สละเวลาเข้ามาติดตามรับชมนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้วยกันพร้อมกับจบคลิปท้ายๆนะคะ พูดคุยกับอเล็กนิดหน่อยค่ะ Yes, Thai, Thai uh, art exhibitions rooms. How about your opinion about that you visit Viharn Sian in Thailand, Alex, for the first time? How is your reactions?
Uh, a little bit I'm speechless, like I'm without the words, because this place is just, how I can say, it's amazing, really, yeah, it's amazing.
Amazing, it's gorgeous. It's nice.
We just don't know where to look, don't know where to go. Everywhere where you go, everywhere where you look, it is beautiful.
Next time you you can introduce your friend in, uh, to take them here and to see a nice uh, Temple, and also this area they have so many nice place to see around.
Yeah. And this is Chinese temple, yeah?
That is Chinese temple name, yes, name Viharn Sian, at very close to Wat Yana Sangvararam, Bora Maha Viharn, and also Silver Lake.
We need to mention that.
Now they change, and here so impressive to come.
Yeah, very impressive. Good word.
Yes. <laughs> Welcome.
Up.
ค่ะ You can go upstairs.
Yeah, yeah, we will go.
Yeah. นี่คือบริเวณที่เขาขุดพบนะคะ เขาก็ทำเป็นแบบจำลองมาให้เราดู สวยงามมากๆค่ะ องค์จินซีฮ่องเต้ค่ะ นี่คือพระพักตร์ของพระองค์นะคะ เป็นพระราชประวัตินะคะ พระพักตร์ของพระองค์ค่ะ รวมถึงการแต่งตาการแต่งกายของพระองค์นะคะนี่ก็จะเป็นแบบจำลองค่ะ บริเวณนี้ก็จะเป็นทหารนะคะ สวยงามมากๆเลย หุ่นทหารเผาจากสุสานจินซีฮ่องเต้นะคะ สวยงามค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน เหล่าบรรดาทหารนะคะ ขออนุญาตถ่ายนะเจ้าค่ะ สวยงามมากๆเลย เหล่าทหารม้าของพระองค์ค่ะ เป็นบุญนะคะที่ได้มาดู
ตื่นเต้นนะ
บริเวณภายนอกค่ะ สำหรับทริปนี้นะคะ Viharn Sian ก็คง จะจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ มีความสุขนะคะกับภาพบรรยากาศสวยๆนะคะและได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลย เดี๋ยวเราไป เที่ยวที่ไหนนะคะก็ติดตามกันต่อไปแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็คงจะจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะให้ดูภาพบรรยากาศนะคะของอาคารอเนกกุศลศาลานะคะหรือ Viharn Sian นะคะในเขตพื้นที่ของพุทธาวาสของวัดญาณสังวรารามวรมหาวิหารนะคะ ไว้เพียงแค่นี้นะคะแล้วก็มีโอกาสไปเที่ยวที่ไหนนะคะก็ เดี๋ยวลงภาพบรรยากาศอากาศให้ สวยๆให้เพื่อนๆดูนะคะอันนี้ก็คือรูปปั้นของ อาจารย์ก่อเกียรตินะคะซึ่งท่านเป็นคนก่อตั้งนะคะแล้วก็รวมถึงการนำ ภาพ ปูนปั้นรูปปูนปั้นอะไรต่างๆนะคะรวมถึงปูนปั้นของทหารกิมซีฮ่องเต้รวมถึง เป็นผู้ก่อตั้งที่นี่นะคะ มาให้เพื่อนๆดูนะคะก็สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ
ขนาดนั้นแล้วมันเป็นไม้บัง